ร้อยเรื่องเมืองไทย
พ่อแม่คือครูคนแรกของลูก เป็นแบบอย่างของความคิด การกระทำ หล่อหลอมเด็กและเยาวชนให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพและคุณธรรม หากรู้วิธีอบรมเลี้ยงดูบุตรอย่างเหมาะสม เข้ากับยุคสมัย ย่อมช่วยสร้างคนดีให้กับสังคมโรงเรียนพ่อแม่ของเสถียรธรรมสถาน มีทุกวันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือน จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้พ่อแม่เข้าใจและเลี้ยงลูกโดยอาศัยหลักธรรม สอดแทรกธรรมะเบื้องต้นให้เด็กเข้าใจง่าย
บ้านเป็นห้องเรียนที่พ่อแม่จะต้องเฝ้าสังเกตลูกให้เป็น เรารักเขา แต่ความรักที่ขาดความเข้าใจอาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ เราจึงต้องสอนพ่อแม่ เป็นโรงเรียนที่สอนพ่อแม่ เสถียรธรรมสถานเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่พ่อแม่ต้องมาเรียนรู้ เพราะมีเด็กเป็นครู เราเฝ้าสังเกตเพื่อจะทำให้ครูของเราคือเด็กหนึ่งคนเนี่ยนะคะ ได้พ่อแม่ที่เป็นพระอรหันต์ในบ้านค่ะ
ก็เคยเข้าโครงการจิตพัฒสอน แล้วก็เลยทราบว่ามีโครงการต่อก็คือโครงการโรงเรียนพ่อแม่นะครับ ถ้านำลูกมาตั้งแต่ยังอยู่ในท้องเนี่ยเขาบอกว่าลูกจะมีสมาธิได้ดีนะครับ ก็เลยมาตั้งแต่ตอน 3 เดือนแรก ตั้งแต่นั้นก็มาตลอด
ครั้งแรกเลยค่ะโรงเรียนพามาค่ะก็พอเข้ามาแล้วรู้สึกว่าอ๋อมันชื่นใจแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยเขาอยากจะมาเองแล้วลูกสาวปกติเป็นคนกรี๊ดมากตอน3 ขวบที่เข้าโรงเรียนใหม่ๆ แต่พอเข้ามาที่เนี่ยเขาไม่กรี๊ดตั้งใจทำงานศิลปะของเขามากขึ้น
อยากปฏิบัติธรรมแล้วก็มาเสถียรธรรมสถานโดยที่ไม่ได้เอาลูกมาด้วย แล้วพอมาดูแล้วมีเด็กอยู่ด้วย ก็เลยคิดว่าต้องเอาลูกมาแล้ว เพราะว่าตัวลูกเองไม่มีสมาธิ พอเรามาอยู่ตรงนี้คือได้กัลยาณมิตร แล้วก็ลูกมีสมาธิขึ้น เขาจะมีกลุ่มเพื่อนที่คิดบวกด้วยกัน
การเสริมสร้างคุณธรรมให้กับสมาชิกในครอบครัว นอกจากช่วยเกิดความรักความเข้าใจ ยังเป็นปราการปกป้องเด็กและเยาวชนจากสิ่งไม่ดีที่อยู่รอบตัว ช่วยให้รู้จักเลือกทางเดินที่ถูกต้อง นำพาความสุขและสำเร็จในชีวิตต่อไป
ร้อยเรื่องเมืองไทย